ครูทุเรียนพรหมิค่ะ เป็นอดีตครูเชี่ยวชาญของโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ได้เชี่ยวชาญจากลายสือไทยค่ะ ลายสือไทยเนี่ยเป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่พระองค์จารึกไว้เมื่อเจ็ดร้อยกว่าปีตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ครองเมืองสุโขทัยอยู่แล้วก็จารึกเป็นลายสือไทยลงในศิลาจารึกซึ่งเราเรียกกันว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็ได้รับการประกาศยกย่องให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกจากยูเนสโก พอมีศิลาจารึกเนี่ยแล้วมันตั้งเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วค่ะมันเหมือนกับว่าลายสือไทยหายไปเลย แต่ไม่ได้หายไปทั้งหมด ก็ยังมีคนศึกษาเรียนรู้อยู่แต่ว่าเราเป็นคนสุโขทัยอ่ะ คนสุโขทัยถ้าไม่รู้ลายสือไทยเลยไม่เรียนรู้เลยแล้วต่อไปใครจะเรียนรู้ ลายสือไทยนี่เริ่มมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมาคมลายสือไทยจังหวัดสุโขทัยเลยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จะตั้งเป็นสมาคมขึ้นมาเลยพอจะตั้งเป็นสมาคมมาปุ๊บ วิธีการของเราอย่างที่บอกก็คือว่าถ่ายทอดให้ครูครูไหนครูสังกัดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี พยัญชนะลายสือไทยจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด แค่สามสิบเก้าตัวพยัญชนะภาษาไทยปัจจุบันตอนนี้มีสี่สิบสี่ตัว แล้วก็ สระสระก็มียี่สิบตัวพยัญชนะลายสือไทยไม่มีหัวกลม ไม่มีหัวกลมจะเป็นโค้งนะคะโค้งงอโค้งงอ อ่าจะเส้นจะตรงเริ่มต้นสมมุติกอไก่ปุ๊บเนี่ยก็จะม้วนใช่ไหมคะกอไก่เริ่มมาก็ม้วนม้วนม้วนนี่คือลักษณะของการม้วน นะคะ แล้วก็ จะโค้งมนเฉพาะมุม แต่ว่าเส้นจะตรง ถ้าตรงทุกเส้นเลย ทำไมจึงต้องเรียน บางคนบอกว่า เป็นภาษาที่ตายแล้วเรียนทำไม บางคนบอกไม่น่าเรียนเรียนทำไม แต่อย่าลืมนะคะว่า ภาษาที่ตายแล้วคนไทย ไม่ใช่คนเฉพาะคนจังหวัดสุโขทัยแต่คนประเทศไทยมีภาษาเขียนเป็นของตัวเองมาตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา ด้วยอานุภาพของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชลายสือไทย ยังคงอยู่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชยังคงอยู่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชต้องการที่จะให้ลายสือไทยคงอยู่ต่อไป